ยูหูทำอะไรกันอยู่ครับ จูนสวัสดีจ้าขอบคุณนะจ๊ะ เดินทางปลอดภัยจ้า ขออนุญาตถ้าไม่ได้อ่านนะครับ จะพยายาม เหลียบมองนะครับ เข้าใจลุงเด้อ ฝากระบบให้ลุงด้วยเด้อ ลุงอาจจะถึงประมาณ ตี 5นะครับเพราะว่าลุงขับรถช้าครับมันรถติดแบบเนี้ยรถติดแบบเนี้ย ถึงโรงเกตี 5แหละ งองแงแล้วนะ ติดแบบเนี้ย ไม่งั้นลุงไม่ไลฟ์หรอกทุกคน เนี่ยแล้วก็ขยับได้ทีละเล็กทีละน้อยมันยุกยักยุกยักอยู่อย่างเงี้ยครับ มันแบบจะไหลก็ไม่ไหลมันยุกยักยุกยิกอยู่อย่างเงี้ยครับ ทุกคนเข้าใจคำว่ารถไม่ไหลแล้วมันยุกยักไหม พาเมื่อยขาด้วยแบบเนี้ย ขาเราจะยังอยู่อย่างเงี้ยปั๊บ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 อยู่อย่างนี้ตลอดเลยอะ งอแงแล้วอะ อีกแล้วอะ แล้วทำทางเหลือเกินพระเจ้าพระคุณ ลุงไม่ได้โมโหค่ะ ลุงมาบ่นให้ฟังค่ะ ว่าลุงสายแล้วฝนตกด้วยแล้วรถก็ติดด้วยค่ะ ลุงงอแงได้ไหมอะ ใครอยู่เพชรบุรีฝากครับขอบคุณระบบติ้งครับใครครับเนี่ยใครครับใครครับท่านแรกเนี่ยใคร มันติดแงกแล้วเนี่ยมันได้มองละ ใคร เพชรบุรีครับลุงไปเพชรบุรีครับ คุณโบมาแล้วคุณบีขับขี่ปลอดภัยครับผม เอาเข้าไป ครับขอบคุณทุกคนนะที่คอมเมนต์ทักทายนะครับ ว้าว นี่ทุกคนนั่งอยู่บนรถลุงตั้ง200กว่าท่านเหรอเนี่ย โอ้โห ฝากระบบด้วยโอ้ยโห ขอบคุณระบบติ้งด้วยครับขอบคุณครับระบบติ้งครับ200ท่านที่ บรรทุกมาอยู่บนรถลุงนะตอนนี้นะครับรถติดมากเลยนะทุกคนทุกคนต้อง อย่าเซ็งนะอย่าเซ็งอย่าเซ็ง อย่าเมื่อยกันนะขยับกันนิดนึง โอ้โหถ้าไม่ได้ไลฟ์นี่ลุงเป็นยังไงนะเนี่ย ของจริงเลยนะ หน้างอแน่เลยอะถ้าลุงแบบว่าลุงไม่ได้ไลฟ์นะทุกคน ของจริงเลยอะของแท้เลยอะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้พระเอกคนข้างหลังได้นะครับน่ะไอ้คนนั้นน่ะ สวัสดีครับฝากระบบให้คนข้างหลังได้นะครับ